ไม่แน่เลย
ใช่ครับป่ะ กดคันขนาดนั้น
มันดึบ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  เฮ้ยปลานิลมันน่าจะขึ้นน้ำมานะ
ตัวใหญ่ไง ตักไหมเนี่ย
อะไรเนี่ย
ซักเกอร์เนี่ยนะ
ยี่สกเปล่า
โสหนองโคตร
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ใช่ซักเกอร์แล้ว
ฝีมือ
ปลายี่สกเหรอนนจันทร์
คนอื่นตกไม่เคยได้
ปลานิลมันน่าจะขึ้น
อืม
ปลานิลน่าจะขึ้น
โอ้ยตะเพียนเออนี่
โอ้ไซส์สวย
เบาๆนะแต่ไม่
แน่นอน
คนอื่นตกไม่เคยได้ใช่ไหม
เออ
นี่แหละ
นี่มันเซียนหนองโคตรของจริงนี่หว่า ตกโชว์เลย
ทีเด็ด ทีเด็ดต้นปี
ทีเด็ด77ดาว
เปล่าใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ตักให้ <laughs> ใจเย็นเย็น